สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนคือเก่าครับผมมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาตกปลาชิงหลิวคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ใส่เหยื่อไข่มดแดงไผ่เขียวคือเก่าครับผมระยะก็ 3.6 คือเก่าเนาะ ข้างฝั่งครับผม เดี๋ยวไปตกกันเลยครับผม คืออยู่ เขาอีแป้งหน่อยครับผม แดดออกแล้ว กิน อีเหลียวมาแล้วอีเหลียว ไม่ ปลาจิ๋ว น้อยโพด มันปลาอย่าง โอ้ ปลาจอกน้อยครับ ปลาตะโกก
ไปจะ
ปลาตะโกกปลาจอก อยู่อุ้ยสวยมีไส้ครับ โอ้ยปลาอีกำวันที่มีไส้ ปลาอีกำน้อยอีกแล้วครับ หลายครับเป็นปลาอีกำ
ภาษาจีนเลยนะ อันนี้ค่ะภาษาจีนนะ อันนี้ค่ะภาษาจีน อันนี้ที่แม่นะคะ นะคะต้องที่นั่งตรงนี้นะคะเฮ้ย ค่ะ
อยู่วุบวุบโอ้ย
โอ้ ป้า
มาแล้วครับ
ที่ไหนครับ ค่ะ
ปลากระมังแซมงามครับปลากระมังแซมงาม
แก้วแก้วแก้ว เปียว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  แม่น้ำมันเอาใส่น้ำหนู
อยู่ ปลาอย่างนี้ ปลานกเขาครับ
โอเคโอเคข้าปั้นข้าปั้น รีบข้าปั้นแม่ไม่ให้เข้าไปหา แม่ไม่ให้กินหนู
อยู่
จิ้มนะ
ไป ปลานกเขาอีกแล้วครับ
อยู่น้ำ หัวใจ ให้โดดีโดงให้โดดีโดงกับมา ให้โดดีโดงกับมาเต้นกับเธอ พรท้องอันดงให้โด
อยู่มีไส้เล่น
โดนี้นาโม
เล่นสองโตปลาทูบานนี่
ลม
ได้สองตัวเลยแบบไปได้
ให้โดดีโดง
ปลาทูครับพี่น้องบานนี้
ทองกันทอง
ขาวไทยครับ ปลาทูปลาทู
หัวใจกันเธอ ให้โดด ให้ชองไอชอง หัวใจกัน ให้แรงแรงกว่าจง
เอาติด เอาติดห่าง
ที่ห่างเฉย
ปลาอีกำติดห่างขึ้นมาเลยครับ
แม่ซื้อแบบนี้หน่อยไข่ลวกกดไม่ได้ โอ้ดีสาพี่หอมดูดีแล้วจ้า
อยู่
หนูกดไม่ได้มันล็อกจ้าแม่
โอ้ย
ขอดูการ์ตูนไม่ได้อ่ะ
ปลาจอกน้อยแล้วครับปลาตะโกก อยู่ มา ปลาขาวสวยครับผม ตัวนี้ผมพอแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับผมบัดนี้ ครับ ผลงานครับ มีแต่ปลาน้อยแล้วครับบัดนี้ มันปลาน้อยครับเดี๋ยวผมว่าจะปล่อยหมดแล้วเนาะครับเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆปล่อยไปไงซะ เดี๋ยวปล่อยไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ